สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนมนะคะ ที่ร้านใช้ในการปั่นนะคะ อ่าเริ่มจากนมหมีก่อนนะ นมหมีแม่ค้าจะใช้ทั้งหมดสามสีนะคะ สามสีนะคะ ก็คือสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะคะ จริงๆจะมีทั้งหมดสี่สีนะ นมหมีป๋องแบนจะมีสีสีขาวด้วยนะคะ แต่ที่ร้านขายไม่ค่อยดีเนาะก็เลยใช้แค่สามสีนี้นะคะสำหรับกระป๋องแบนนะ ก็จะมีสีฟ้าค่ะ สีฟ้าจะเป็นไขมันต่ำนะคะ สีเหลืองรสดั้งเดิมค่ะ รสดั้งเดิมค่ะ ก็จะออกมันหน่อยตัวนี้ขายดีสุดเนาะเวลาปั่นแล้วก็จะออกมันๆนิดนึงนะคะ ลูกค้าก็จะชอบนะ อันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูโฟเลตสูงนะคะบำรุงเลือดนะคะ กระป๋องแบนนะคะ กระป๋องแบนจะไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ ต่ำกว่ากระป๋องโอ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกระป๋องโอ่งกันบ้างค่ะ กระป๋องโอ่งจริงๆแล้วจะมีทั้งหมด ที่เห็นเห็นนะคะ ที่เห็นเห็นขายอยู่ก็จะมีทั้งหมดสี่สีเนาะ จะมีสีเขียวด้วย แต่ว่าแม่ค้าไม่ได้ใช้นะคะ เลยเอาเคยเอามาขายแล้วขายไม่ค่อยดีเนาะ จะใช้อยู่ทั้งหมดสามสีนี้นะ ก็จะเป็นชาค่ะ ชาขาวนะคะ ไวท์ทีนะคะ ตัวนี้ก็จะออกหอมกลิ่นชาค่ะ แล้วก็มอนะคะ มอตัวนี้ก็จะออกหอมกลิ่นมอเหมือนกันนะคะ แล้วก็โกจิเบอร์รี่ตัวนี้รสชาติกลิ่นคล้ายๆสตรอเบอรี่นะคะ น้ำของเขาก็จะเป็นสีชมพูเนาะ ออกสีชมพูนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะออกสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ อันนี้ออกสีขาวนิดนึงนะคะ ส่วนกระป๋องแบนก็จะเป็นสีขาวล้วนหมดเลยนะคะ แล้วก็นมตาหมีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งตัวนี้ก็ขายดีนะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะออกหอมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ ไมโลนะคะ ไมโลตัวนี้แม่ค้าจะลงไว้ในคลิปไมโลปั่นแล้วเนาะ แล้วก็ นมอัลมอนด์ค่ะ ยี่ห้อหนึ่งสามเจ็ดแม่ค้าว่าโอเคสุดนะหนึ่งสามเจ็ดเขาจะหอมอัลมอนด์นะคะ หอมกว่าหอมอัลมอนด์มากกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ ค่ะที่ร้านใช้ก็จะมีแค่นี้เนาะ แล้วก็จะมีนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวบีทาเก้นนะคะ นะคะ จะใช้เป็นแบบแบบนี้นะ เป็นเป็นแบบขวดนะคะ นมนะคะ ข้อข้อดีของการทำนมปั่นนะคะหนึ่งไม่เสียเวลาเราสามารถเปิดกล่องหรือว่าเปิดกระป๋องปุ๊บแล้วก็เทใส่โถปั่นได้เลย ไม่ต้องเอามาชงน้ำร้อนหรืออะไรอย่างนี้นะ ค่ะ มันช่วยประหยัดเวลาเราได้ แล้วก็กำไรค่อนข้างที่จะโอเคอยู่